ลงใจโล่งใจนะครับ อะไรที่มันลงใจและมันโล่งใจ คือมันปล่อยวางนะครับมันปล่อยวางและมันโล่ง เพราะว่าถ้ายังไม่ปล่อยวาง อารมณ์บัญญัติ ต่างๆ นะครับมันก็จะ ยังแบกยังหามยังถืออยู่ ยังไม่หลุดไม่พ้นนะครับอารมณ์บัญญัตินี่ เป็นเรื่องคนนั้นคนนี้ นะครับเรื่องเราเรื่องเขา เรื่องความรักความใคร่เรื่องความยึดความอยาก ความเบื่อความต้องการ นะครับความเพลินความพอใจ นะครับ ความพอใจพอใจซึ่ง การที่ลงใจโล่งใจนั้นก็เพราะว่าเบื่อหน่ายนะครับเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ละฉันทะละนันทิละความพอใจความเพลิน ละตัณหาความอยาก ละความรักใคร่นะครับใน อารมณ์บัญญัติต่างๆ ที่เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา เป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ ภายในภายนอก นะครับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องใหม่ๆสารพัดเรื่อง เพราะว่ามันจะยึดมันจะมาผูกไว้ที่ใจนะครับ เมื่อลงใจโล่งใจก็เพราะว่าไม่มาผูกไว้ที่ใจแล้ว ไม่เอาอะไรอะไรมาผูกไว้ที่ใจ ไม่ว่ารถไม่ว่าบ้าน ไม่ว่า คนนะครับไม่ว่า สัตว์นะครับไม่ว่าเงินทองข้าวของ นะครับไม่เอาอะไรอะไรอารมณ์อะไรมาผูกไว้ที่ใจ มันเป็นอารมณ์สมมุติอารมณ์บัญญัติ นะครับอารมณ์ที่ ทำให้มันไม่โล่งเขาเรียกว่ามีความกังวล มันไม่โล่งใจมันมีกังวลใจมันไม่ลงใจมัน ไม่แน่ใจนะครับซึ่ง อารมณ์เหล่านั้นมาคอยดึงใจ ไม่ให้ใจนั้นลงใจสงบใจโล่งใจโปร่งใจ เพราะว่ามันคอยเป็นม่านบังใจ นะครับม่านอวิชชา ที่คอยบังใจ ให้ใจนั้น ไม่หลุดไม่พ้นนะครับให้ใจนั้น ไม่ คลายออก นะครับเพราะว่า ม่านอวิชชาม่านอารมณ์ กับที่ทำให้ไม่ลงใจไม่โปร่งใจ ไม่โล่งใจก็เพราะว่า คอยแต่คิดนึก นะครับจะเอาสิ่งต่างๆเข้ามา น้อมเข้ามาหาตัว เป็นวัตถุกามบ้างกิเลสกามบ้างเป็นคนเป็นสัตว์เป็นวัตถุเป็นรถเป็นเรือเป็นเครื่องบิน นะครับเป็นเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคเงินทองข้าวของ ซึ่งการที่เรา ลงใจ นะครับโล่งใจก็เพราะว่าเราปลง ปล่อยวางเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเห็นโทษเห็นทุกข์เห็นความกังวลเห็นความเครียด เห็นความวิตก นะครับเห็นความ รุ่มร้อนเร่าร้อนความเดือดร้อน นะครับจากการที่ไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องทางใจ ไปเพลินพอใจอยากใคร่ทางใจ กับคนกับสัตว์กับวัตถุ ไปยินดียินร้ายนะครับทำให้ไม่โล่งไม่โปร่ง ทำให้ไม่ลงใจ คอยเป็นห่วงเป็นกังวลว่าจะคิด ดีไม่ดีพูดดีไม่ดีทำไม่ดี หรือว่า การมีพฤติกรรมที่ดีไม่ดีต่อตัวเราเองต่อคนรอบข้างต่อสรรพสัตว์ต่อมิตรศัตรูต่อคนรักคนชังต่อเกลียด นะครับสารพัดเรื่อง เป็นกิเลสตัณหามานะทิฏฐิแข่งดีชิงดีเอาดีเอาเด่นเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชน่าเบื่อหน่าย นะครับก็เลยตกลงปลง นะครับปลงคือปล่อย ไม่เอา ครับไม่เอาใครไม่เอาอะไร ไม่เอาสิ่งใดไม่เป็นอะไรไม่เป็นใคร ไม่ต้องการที่จะได้อะไรหรือก็ใครจะได้อะไรก็ไม่สนใจเพราะว่า มัน ลงใจมันปลงใจละมันปล่อยมันวางละ นะครับ เมื่อปลงใจนะครับลงใจก็โล่งใจ ก็ปล่อยวาง นะครับไม่ให้ค้างคาใจ ไม่ให้ต้องคอยเอะอะลังเลสงสัย ไม่ต้องคอยหวั่นใจ นะครับเพราะว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ย เกิดมาทางใจทั้งนั้นนะครับเราก็ให้มันเลิกหวั่นใจ หวั่นไหว หรือว่าวกวนซ้ำซ้อนซ้ำซาก คำพูดพฤติกรรมนิสัยสันดานธาตุแท้ เดิมๆ ไม่ว่าอยู่ในพ่อแม่พี่น้องศิษย์อาจารย์คนรักผัวเมียเจ้านายลูกน้อง มิตรศัตรูลูกหลานญาติพี่น้องสรรพสัตว์ นะครับคนรู้จักคนแปลกหน้ามนุษย์เทวดาพรหมมาร เจ้ากรรมนายเวร ก็ ปล่อยวาง ลดละเลิกไม่เกี่ยวพันไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเนื่อง ตัด เรียกว่าตัดใจนะครับตัดใจเพื่อจะได้ลงใจ จะได้โล่งใจ เพราะถ้าเรายังติดใจนะครับมันไม่ลงใจมันคาใจ มันไม่โล่งใจมันกังวลใจอยู่ ฉะนั้นก็เด็ดขาดนะครับก็ ตัดใจนะครับตัดใจกับทุกสรรพสิ่ง ไม่ต้องคอยนึกคิดคอยเป็นห่วงเป็นใย นะครับไม่ต้องคอยถามไถ่คอยคิดถึงคอยดูคอยฟังดมกลิ่นแล้วสัมผัส คอยรับรู้รับฟังรับทราบคอยร่วมสุขร่วมทุกข์ คอยไปไปมามาเกิดเกิดดับดับเอาแน่นอนไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนความเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นทุกข์ทรมานร้อยละเสียแห่งและโผรน นะครับให้กังวลสงสัยลังเลไม่มั่นคงไม่มั่นใจ ฉันเลยก็ตัดใจนะครับตัดใจจะได้ลงใจจะได้โล่งใจซะ จะได้สงบใจ จะได้อิสระ จะได้เบาใจนะครับจะได้ไม่ต้องลำบากใจ ไม่ต้องเหนื่อยใจไม่ต้องทุกข์ทรมานใจกับใครๆกับอะไรอะไรอีก เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายนะครับ คือใจที่ยังเป็นสัตว์นะครับใจยังเป็นสัตว์ ยังรักโลภโกรธหลง ยัง มีตัวตนมีความ เห็นผิดว่าเป็นงามเที่ยงสุขตัวตนความเป็นเราเป็นเราเป็นเขาของเขาของเราอย่างเนี้ย ความเป็นสัตว์มันทำให้ไม่ตัดใจได้ กับต้องพ้นความเป็นสัตว์ไป เป็นสัตตานังพ้นจากความเป็นสัตตานังคือเป็นความเป็นสัตว์ นะครับจะได้ตัดใจ ตัดใจลงใจโปร่งใจ นะครับโล่งใจ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดใจมันไม่ลงใจอ่ะ แล้วก็มันก็ไม่โล่งใจ มันมีเรื่องให้ต้องคิดนึกตึกตรอง คอยห่วงคอยหวง นะครับคอยอิจฉาริษยา คอยยินดียินร้ายคอยพอใจพอใจ คอย รู้คอยเห็นสอดรู้สอดเห็น คอยพูดคอยทำ ในความ อิจฉาริษยาความหึงหวงอาฆาตแค้นพยาบาทผูกเวร นะครับว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายเป็นกรรมเป็นกิเลสเปล่าๆ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวช นะครับ เมื่อเราได้พบเจอรู้เห็นสัมผัสกับสรรพสัตว์ในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก ก็เลยเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็ตัดใจซะ จะได้ลงใจจะได้โล่งใจ จะได้ไม่ต้องเป็นอะไรกันอีก จะได้ไม่ต้องมีอะไรกันอีกจะได้ไม่ต้อง เอะอะลังเลสงสัยจะได้ไม่ต้องถาม นะครับจะได้ไม่ต้อง ใคร่ครวญคร่ำครวญนะครับจะได้ไม่ยียวนกวนประสาทจะได้ไม่หาเรื่องหาราวได้ จะได้หลุดได้พ้นกันไปจะได้สงบสงบ จะได้สันติ นะครับจะได้หลุดพ้นเป็นอิสระ นะครับจากสัตว์ทั้งหลาย ตัดใจนะจากสัตว์ทั้งหลาย จากวัตถุกามกิเลสกามทั้งหลาย อยากเอาแพ้เอาชนะเอาดีเอาชั่วเอาบุญบาปกุศลอกุศลเอาโลกเอาธรรมนะครับตัดใจไม่เอาอะไร นะครับจะได้ลงใจจะได้โล่งใจ นะครับจะได้จบกันไป จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อนะครับไม่ต้องเรื้อรัง นะครับจะได้ไม่ต้อง ลากไปลากมาจะได้ไม่ลุ่งริ่ง นะครับจะได้ไม่รุ่มร่าม นะครับ จะได้ไม่อะไรกับอะไร นะครับ ฉะนั้น เราก็เลย ตัดใจ นะครับตัดใจ เมื่อตัดใจแล้วก็ลงใจ นะครับลงใจแล้วก็โล่งใจ ก็เลยสบายใจสงบใจเย็นใจ นะครับ ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจกับสัตว์ทั้งหลาย กับสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ต้อง รอคอยคาดหวังแสวงหา ไม่ต้องคอยวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ไม่ต้องคอยนะครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัดให้จบ ตัดให้สิ้น ตัดให้หมด นะครับ จะได้เคลียร์ ได้คลาย ได้โล่ง ได้โปร่ง ได้เบาสบาย ได้สบาย นะครับ หมดห่วง หมดภาระ หมดกังวล นะครับ สิ้นสุด กันที ชาตินี้ ชาติไหนๆ ภพนี้ ภพไหนๆ นะครับ โลกนี้หรือว่าโลกไหนๆ ก็ไม่ปรารถนาอีกต่อไป เพราะตัดใจ ลงใจแล้วก็ โล่งใจแล้วนะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ตัดใจดีๆนะครับ ตัดใจ ลงใจแล้วก็โล่งใจแหละ แล้วก็เย็นใจก็เป็นนิพพาน นะครับ ไม่ต้องคอย ร่วมสุขร่วมทุกข์ตกอบายไปกับสรรพสัตว์ ซึ่งมีต่างกรรมต่างวาระ ต่างกิเลสต่างวิบาก ต่างคิดต่างพูดต่างทำ ต่างใจต่างอารมณ์ต่างความรู้สึก ต่างความเชื่อต่างความต้องการ ไม่จบไม่สิ้น นะครับ ฉันก็เลยตัดใจ ตัดใจ เพราะถ้าเราไม่ตัดใจมันเป็นอวิชชาสังขารปรุงแต่งอยู่เรื่อย นะครับ มันปรุงแต่งเป็นนั่นเป็นนี่ สิ่งนั้นสิ่งนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่สิ้นสุด ตัดใจนะครับ ลงใจ โล่งใจซะ ได้ไม่ต้องกังวลอะไรอีก มันจะได้สิ้น นะครับ เรียกว่าจะได้สิ้นใจ นะครับ จะได้วางใจได้ ปลงใจได้ จะได้มั่นคง นะครับ จะได้ไม่หวั่นไหว ไม่โศกเศร้า ไม่คับแค้น ไม่อึดอัด เอือมระอากับสัตว์ทั้งหลาย นะครับ ตัดใจลงใจโปร่งโล่งใจ นะครับ ให้เราท่านทั้งหลาย ตัดใจ ลงใจแล้วก็ โล่งใจด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ